ถ่ายทางก่อน
ครับสวัสดีครับชูลูกอีสานมันคือซิงครับ ทำให้เด็กมันดู อ่านี่น้ำยาเสด็จเหรอ
ยาล้าง
ทินเนอร์วะ
มันก็คล้ายๆกับที่นี่
วะ
แต่มันไป
น้ำยาทินเนอร์
เย็นดีนะ
วะ
เออ น้ำโค้กไม่เย็นนี่ราดฟุบแม่งเย็นเลย
<laughs> อันนี้แบบสะอาดหมดเลยวะพี่
เก็บเบ็ดอ่ะมันแห้ง เนี่ยผ้ายังเย็นอยู่เลย
อืม อู้
เนี่ยเอาเดี๋ยวไปราดเครื่องนะทงแห้งเลย ไหลลงพื้นแห้ง
มันมันกระจัดออกเลยใช่ไหมพี่
เช็ดพื้นให้เราอีก
<laughs> โน่นต้องต้องไปฝั่งโน้นแล้วล้าง โอ้ยสะทงน้ำมันรั่ว
น้ำมันรั่วพี่
ไม่น่าเอ้ยคืนนี้ถึงอยากจะมานอนที่นี่
พอดีเลยเนาะ
พอดี พอพอมานอนกับทีมงานด้วยรั่ว
<laughs> ทีมงานรั่ว
เอ้า
ไหนดิ
แล้วไปสอง
ฮะ
นี่ถอนมาใส่กาวใหม่ครับ
ขาดส่ง
ดีกว่าเดิม
ติดไปนู่นเลยวะ
อืม
อ๋อ
สายไฟนะเว้ย
เดี๋ยวมันไม่เสมอมันบิดนะ
ตก
ได้ไหม มาหัวใจ
อืม
สุนทรีเหลือเกิน
มีอารมณ์ศิลปิน
<laughs>
มาได้ไหม ดูกัญชาเลยป้าโคตรศิลปินเลย ดูกัญชาท่านจะร้องเพลงเป็นมาริโฮน่า อาจารย์ไข่
ถ้าจะหากะเพราอ่ะแถวนี้เยอะนะ
ม้าก็จะเป็นโรเบิร์ต
เส้นแถวนี้มีแต่กะเพรา
เผา
ครับเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยขาดกะเพราอะไรเงี้ย
อืม เบื่อเลยนะ
เดินไปตรงไหนก็เจอ
ตั้งนะโมสามจบ
พี่กลับวันนี้บอก
ด้วยคาถา
กลับวันนี้นะ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวบ่าย กลับกำลังดีเลยตำรวจ เกลียดแล้ว
เลิกเที่ยงกินข้าวแล้วเอากลับไป
ไปประมาณอะไรนะสิบเอ็ดโมงครึ่ง
โอ้เจออยู่ดีอ่ะ
ไปบ่าย
ไปบ่ายนู่นบ่ายโมง
กะว่าจะพ้นแล้วนะ
กำลังเลิกตั้งด่านขอสักคันวะคันสุดท้ายพอดี
แต่เลยมันอ้อยมันเครื่องไฟ
มีอยู่ในรถ
อืมมันไม่ออกเยอะขนาดนั้นหรอกทรง
ดูพี่กว่าจะมาถึงนะพี่
โอ้ยเนี่ยเต็มเลย
<laughs> พี่ดูแต่แค่นี้
สอง ก็ประมาณสองลิตร
ไม่เยอะหรอมั้งสองลิตร
<laughs>
เห็นเยอะเลยสองลิตร
นี่ครับวันนี้เราจะวิ่งหินนี่แหละ หินผสม หินผสมดินเหนียว
หินผสมคอลลาเจน
<laughs> กองนั้นอ่ะสวยสุดแล้วตรงไมโครเหยียบอ่ะ มีกองเดียวที่สวย
นอกนั้นน่ะโคตรสวย
<laughs> โคตรสวย แป๊บเดียวเอง ตื่นมาเสร็จแล้ว
ตอนแน่นหมดเลยวะ
ตึงมือ
ป่าพ่อนี่ ไม่ได้ยินหรอกมั้ง รถนี้รถนี้
เนาะ มันติดตะเลิด
รถนี้เขาเคลือบน้ำมันมาด้วยพี่ รถเนี้ย
ใช่
รถททงอ่ะเขาเคลือบน้ำมันมา
มันย่อยวะพี่
เคลือบ เคลือบให้มันเยิ้มเลย
พลิกทางนี้มันพลิก
แล้วมันไหลออกบ่
อืม
ลูกคนนู้นวะให้
อืมเขาเคลือบไว้อย่างนี้เลย <laughs> แล้วพี่
ผมบอกเคลือบแบบนี้ไม่เอาไม่เอา <laughs> ผมเกลียดล้าง
เออ ถ้า <laughs> ถ้าแห้งเกินมันจะไม่ดี
เข็มขัดไปไหนวะ
อืม เข็มขัดอะไรพี่ นี่
อืม งูฉกตายแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ผมเดินเตะ <laughs>
บอกตึงมือนะ เล่นเกิดเดี๋ยวมันบ่ดี
เอาแค่หลุดอ่ะทง
อืมแค่รูด
เกิดลมเดียวแค่รู้ใช่ไหม
พอดีแล้วครับอืมทำไม
พอดีแล้ว
มันรูดครับ พอดีมันรูด
ต้องเจอเรา เราพลังสี่สิบ
ล้างแอลกอฮอล์
<laughs> เอาสเต็กเลย
จักน้อยจักน้อยเตะ
เฮ้ยเสียงเราเปลี่ยนแล้ว เนี่ยเองอยากกินเยอะ
ไม่ได้กินเลือดไม่ได้กินเยอะกินเหล้าด้วย
คอไหมเลย <laughs> เทสเสียงหน่อยดิ
โอ้ได้อยู่
ใช่หรือเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่คราบมันติดอยู่นี่
เลือดเต็มน็อกมาเสื้อไปใส่หรอ
ขวดเท่าไหร่พี่น้ำยาเนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบ เอฟ สิบหก
เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบเอ็ด
เอฟ สิบเอ็ด
ห้าสิบหกก็พร้อมลบ เอฟ สิบหก
เอฟ สิบเอ็ด มันผสมน้ำมันเครื่องได้ไหมพี่ ใส่ให้ทุ่งหน่อย แรงกว่าเดิม
มันก็จัดไอ้พวกนี้ด้วยวะนะครับ
ดูอ่ะมันลงไปหมดเลยสีดำๆอ่ะ
แห้งไง
เนาะ เมื่อเราล้างเลยนะ
เออ
รอน้ำลงพื้นไม่แห้ง เดี๋ยวต้องเช็ดพื้น
ได้อยู่เราจะรถเอียง
อืมพื้นปูนเสมอขนาดนี้
มันยังได้อยู่
ได้จริง
แสดงว่ามันเยิ้มไหลไง
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ สะทงพร้อมรบแล้ว
ไว
ปัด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  ปัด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 
ซูรุ
นี่คือแรงนะ
เขามีแต่แปลนแปลนพอทงพัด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 
เดินหอบพี่เดินหอบสุดใหม่
เล็บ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  หัว
แลบ
เดินเบาเดินเบาล้อใส่ดินหัวเลยหัวอย่างนี้เลยนะ
แลบแลบ
เออเออ
โยกกัน โอ้วันนี้ยำปลากระป๋องกินกับถั่วดีกว่า ถั่ว อยู่ตรงนั้นได้ถั่วได้พุทรากิน
เครื่องไอ้ติดเครื่องดูก่อนดิ
รถติดจะรู้นี่ว่ามันจะออก รถขับในถึงจะรู้นานๆ
เอาอันนั้นออกแล้วก็ขับดูอ่ะ
ขับไปไหน
นี่แว้นบนพื้นปูนนี่แหละ
คลิปเลย ชูได้คลิปอีก
ครับสวัสดีครับช่วงนี้สวัสดีช่วงเช้าครับสวัสดีครับ